สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับแอปพลิเคชันของการเงินอีกแล้วครับ ในแอปพลิเคชัน Easy SCB Easy นะครับ ก็จะมาสอนการสมัครสินเชื่อบ้านครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เปิดแอปพลิเคชันเลยนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ ที่ Apply Loan นะครับ and Credit Card นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ กดที่สินเชื่อและบัตรเครดิตนะครับ และก็เลือกนะครับในไอคอนต่างๆนะครับ เลือกที่สินเชื่อบ้าน สินเชื่อเพื่อบ้านในฝันนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดที่ต้องการสินเชื่อต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ จุดสองจุดที่สำคัญคือวงเงินที่ต้องการเท่าไหร่นะครับ และอันสุดท้ายนะครับ รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ ตรงกลางก็อาจจะมีชื่อนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ไปหาโหลดเองนะครับ สุดท้ายนะครับคืออัปโหลดเอกสารนะครับ รายได้ล่าสุดนะครับ ก็อาจจะเป็น statement นะครับ ก็เอาเอกสาร statement เดือนล่าสุดนะครับถ่ายรูปมานะครับ มันก็จะให้เรากดเข้าไป มันจะให้เราถ่ายรูปและส่งคำขอนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่จะติดต่อเรากลับอีกวันหนึ่งนะครับเราอดใจรอกันนะครับสำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์ท่านหรือไม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรามีการอัปเดตคลิปเกี่ยวกับการเงินทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ที่จะต้องลาจากไปก่อน เรามีสองช่องทางนะหลักสามช่องทางเลยคือ Facebook นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ Blockdit แล้วก็ YouTube นะครับ ส่วน Blockdit ก็จะเป็นช่องนะครับ ก็พิมพ์ได้เลยคือ The Master Seed Channel นะครับ หรือ The Master Seed ทรี นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือ YouTube นะครับ The Master Seed Channel นะครับ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมเยียนและให้คอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็